ถูกทุกอย่างแล้วนี่
นี่กำลังทำน้ำแกงแป้งมาดูเร็ว
มาแล้วเพิ่งมา
ทำเลย
กินหนุ่มจีนค่ะทุกคนพี่แป้งกินไปแล้วนะแต่ว่าน้าต้อมเพิ่งกินก็เลยมาถ่ายน้าต้อมพี่แป้งก็จะมานั่งเป็นกำลังใจน้าต้อมสู้สู้น้าต้อมสู้ตายน้าต้อมบอลไลน์สู้ตายสู้สู้
อืม
ใครแกงขนมจีน
น้าบ่าวนะคะนี่คือแกงจริงๆนะบ่าวทำให้ซึ่งเราก็ซื้อขนมจีนมาแล้วก็มา
อืม อร่อยอร่อย
ทำน้ำแกงเองนะทุกคน
อืมเว้ย
กินหมดไหมเนี่ย
ผูกคนอย่างน้าต้อมไม่หมดก็แปลกแล้ว
ไม่รู้เลย
อืม
อืม
มีไม่รู้ด้วย
อืม
เอาจริงมันหมดอยู่แล้ว
อืมนี่คือกิน
อืม
กินสิ
อืมกินผักด้วยดีผักเยอะมากเลยเนี่ย
ใช่อันนี้คือแบบเราไปเก็บผักมาทั้งสวนทุกคนอ่ะ
อืม
อันนี้
เนี่ยทุกชิ้นเลย
ไอ้ไอ้นั่นเป็นน้อง
อันนี้เรียกอะไร จดมุ้ย
หยดมุ้ย
จำไม่ได้
ว่าหยดมุ้ยเหรอ
อันนี้อันนี้
อันนี้อะไร
ดอกดอกอะไรดอกข้า
ดอกค่ะ เออมีผักเยอะมากเลย
อันนี้อันนี้ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
สตอก็มีมะเขือ
ใช่ใช่มีสุดเราด้วย
อื
ลูกเนียง
ม
ใช่
ผักครบ
ลูกเนียงนะไม่ใช่ลูกเหนียง
พริกทอดแล้วต้มกินพริกก่อน
บูลลี่เหรอบูลลี่ชื่อเหรอ
อืม
บูลลี่ชื่อคนขอโทษคนชื่ออย่างนี้ด้วยนะคะ
โอ้
ใครคือลูกเหนียง
บูลลี่
แม่ นี่ไงลูกเหนียงนั่งอยู่
บูลลี่
อันนี้คือกินใช่ไหมอ่ะ
ไม่ได้
อืม
เดี๋ยวมันกระทบ
โอ้
อืม
อร่อยไหม
อร่อยอร่อย อืม
ตามน้าต้อมนี่อร่อยไหม
อร่อยไหมคะ
อร่อยเลยครับ อร่อยอร่อย แบบกระลำเพิ่งมาจากสมาน
คือแบบเพิ่งทำงานรีบวิ่งมาเพื่อกินหนมจีนนะทุกคน
อืม
เป็นไง
หิวข้าวด้วย
หิวเพราะว่านี่ตอนนี้คือเป็นเวลา
อืม
ห้าโมงแล้วนะทุกคน
นั่นตีห้าแล้วเนี่ยเบึก
ใช่ห้าโมงแล้วก็แบบเออหิวมาจากความหิวเพราะเราทำงานเหน็ดเหนื่อยมาไม่กินข้าวนะ
นั้น
ใส่น้ำแกงอีกสิ
คิดว่าจะกินกี่ชามคะเนี่ย
เดี๋ยวตอนแรกก่อนเดี๋ยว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 อืม เป็นแกงนิด น้ำแกงอร่อยเหรอ
ถ้าน้าบ่าวกินนะไม่ต้องตัก
ฝีมือใครนี่ทำเอง
ใช่น้าต้อมทำเองเอ้ยหยอกหยอก
น้าบ่าว
ไม่ใช่
น้าบ่าวทำค่ะทุกคน
อืม
อืมสูตรภาคใต้ใช่ไหม อันนี้เป็นน้ำแกงพริกแป้ง
อร่อยอร่อย
น้ำแกงหวานค่ะ
เขาเรียกน้ำแกงพริก
ไม่เขาเรียกน้ำแกงหวาน พอพอจะเข้าปากเลยดิเอาลงเลย
อืม
เหมือนคลิปนี้หนูมานั่งมองน้าต้อมกินเนาะ
อร่อยอร่อยอร่อย มาก็ยังกินไม่ได้ครับ
อ๋อคือน้าต้อมชอบกินแบบน้ำน้อยๆไงทุกคนซึ่งแบบบางคนก็ชอบกินน้ำเยอะน้ำน้อยมันก็ต่างกันเอาไม่ใส่น้ำหวานเลยเหรอ
ใช่ใช่
แล้วทำไมนะต้อมไม่กินผักอ่ะ
ไม่ไม่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
ไม่ค่อยชอบผัก
ครับ
ก็เลยกินแต่เส้นเน้นเส้น
เน้นกับเน้นกับเน้นกับ
ใช่ครับผม ครับผม
โปรตีนกับคาร์โบไฮเดรตอย่างเดียวพวกแบบวิตามินอะไรเงี้ยไม่ค่อย เอ้ยแต่กินนะกินแตงกวา ไม่กินสตอแล้วนะ
ไอ้นี่เขาเรียกอะไรนะ
ไม่ใช่แตง
เมื่อกี้เรียกอะไรนะ
งอกไง
ถั่วงอก
มันเหล็กแปลงได้หาแตงกวา
เมื่อกี้หนูพูดแตงกวา ขอโทษมันแบบว่ามีการเลอะเลือนทางสมองนิดนึงนะคะทุกคนเพราะว่า
อืม
สับสน
ก็รอดด้วยเหมือน
ทุกคนฟังแล้วแปลออกกันไหมอะ ต้องเขียนซับไหม
แล้วทำไมแป้งไม่กินอ่ะ
อิ่ม เพราะว่าเราเพิ่งกินไปเมื่อกี้ค่ะทุกคน เพิ่งกินไปชามหนึ่ง ก็เลยแบบว่าอิ่มก็เลยเออให้น้าต้อมมากินให้ดู อะไรอย่างนี้เพราะว่าน้าต้อมกินแซ่บ
อืม
กินแซ่บคือยังไงกิน
กินด้วย
กินได้เออกินอร่อยจะบอกกินแซ่บผิด เดี๋ยวเมื่อกี้ตักมาเท่าไหร่นะกินตักแค่สองสองตักไปกี่ทีนะ
สามสี่
สามสี่ทีหมดแล้วตักคำเติบมาก
จานหนึ่งกินกี่คำ
สี่คำ จริง สี่คำอย่าอย่าหาทำ
ต้อมกินเสร็จแล้วเนี่ย
ถึงสุด
อิ่มยังเนี่ย
อิ่มแล้วกินได้ยัง
สองจานเติบโตๆคำใหญ่ๆ
กินไปแปดคำสองจาน
อืม
แปดคำสองจานมีใครทำได้เปล่า
อืม
ขิงอีกแล้วขิงละ
อืม
โอเคค่ะทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไว้นะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายเราติดตามกันนะคะว่าคลิปหน้าเราจะพาทุกคนไปกินอะไรอร่อยแค่ไหนราคาเป็นยังไงแล้วร้านเด่นไหมนั่นเดี๋ยวเริ่มไปดูกันเลย